ฉันมีงานด่วนนิดหน่อย
เกี่ยวกับฉันด้วยเหรอ
เกี่ยวดิ มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในทุกๆเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์ แกช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าแกเป็นใคร ไฟไหม้แกก็รอดไม่เป็นอะไรเลย ฉันเอาแม็กไปจิ้มแกแกก็ไม่เจ็บ เอาถ่านไปโดนแกแกก็ไม่ร้อน และยังมีอีกหลายๆเหตุการณ์แปลกๆอีกอะ
สัญญาณชีพจรปกติดีนะคะ โชคดีนะคะ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ได้แล้ว
ทำไมแกไม่แก่ลงเลยอะแล้วฉันก็ไม่เคยเห็นแกเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนด้วยอะ
เยลลี่ เยลลี่แกพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ฮึฉันสังเกตเรื่องนี้มานานแล้วนะ แล้วฉันก็มั่นใจด้วยว่าฉันไม่ได้คิดไปเอง ตกลงแกเป็นใครกันแน่ แกเป็นเอเลี่ยนเหรอฮะ
แกดูหนังมากไปเปล่า
เป็นอมตะใช่ไหม ไม่ว่าจะมีใครทำอะไรแกก็ไม่ตายใช่ไหม
เยลลี่แกพูดเพ้อเจ้อเลยเนี่ย
ได้ นี่ โมเม ฉันขอโทษนะ เฮ้ย เฮ้ย โมเม เฮ้ย
อ้าวยิลลี่
ไฟไหม้ไม่มีทางออก แล้วโมเมออกมาได้ยังไง?